สวัสดีครับ วันนี้ร้านแว่นตามิสเตอร์โอจะพามาดูแว่น BOLON ในร้านนะครับผม สำหรับแว่น BOLON ตัวนี้เนื้องานจะเป็นเนื้องาน acetate ที่เพิ่งออกมาใหม่น้ำหนักเบานะครับ แล้วก็จะมีกรอบที่เป็น signature ของเขาจะเป็นกรอบตัว โลหะที่เป็นไทเทเนียมนะครับ ตัวนี้จะเป็น no nickel ด้วยนะครับสำหรับลูกค้าส่วนมากที่แพ้นิกเกิลก็สามารถใช้ตัวนี้ได้นะครับ เนื้อโลหะของเขาก็ใส่ได้แบบสบายใจนะครับ เป็นไทเทเนียมเนื้อทีตันนะครับ แล้วก็ทรงแว่นที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็มีนะครับ ตัวที่ยาย่าใส่ล่าสุดจะเป็นเนื้อ acetate สีดำก็มีมาแล้วนะครับ ตัวนี้สำหรับแว่นกันแดด ที่เข้ามาใหม่ก็จะมีทรงตัวหยดน้ำทรงออกเป็นทรงผู้ชาย แล้วก็มีตัวไล่สีทรงสี rose gold นะครับ กรอบแว่นเข้ามาแล้ว แล้วก็จะมีของที่เข้ามาใหม่ด้วย ก็จะมีงานของตัว Dr. Swan นะครับสำหรับตัว Dr. Swan ตัวนี้จะเป็นเนื้อตีตัน no nickel นะครับสำหรับลูกค้าที่แพ้โลหะใช้ได้นะครับ ตัวนี้สังเกตดูงานตัว Luxury มากนะครับ ตัวนี้จะเป็นของตัว Dr. Swan นะครับรูปโลโก้จะเป็นรูปหงส์อย่างนี้นะครับ มีทั้งตัวที่เป็นเนื้อไทเทเนียม แล้วก็จะมีตัวเนื้อ acetate ที่เป็นสำหรับพวก ที่เป็นเนื้อ acetate vintage collection นี้นะครับสำหรับตอนนี้ก็จะมีของเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้เป็นบรรยากาศร้านนะครับ สาขานี้จะอยู่ที่ตลาดลุงเพิ่มนะครับ หลังตึกการบินไทยอยู่เส้นวิภาวดีนะครับ อยู่ใกล้ๆกับยูเนียนมอลล์นะครับ ถ้าจะมาผ่านมันมาทางรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับได้นะครับ MRT ตรงสาขาพหลโยธินนะครับ ซึ่งตอนนี้ของเราอยู่ที่ตลาดลุงเพิ่มนะครับ ของก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆครับ มีทั้งตัวแบรนด์ที่เป็น BOLON แล้วก็แบรนด์อื่นก็มีนะครับ